เอาเขาไม่รู้ว่าอาดังไม่ โอ้ยดังอะไรก่อนดังปึ่งมาแล้ว <coughs> อยากอ่างมาเต้นเสสงกรานต์เด้มาครับผมมีท่าแล้ว บอกเลย มีท่า present แล้วเดี๋ยวให้พี่ฟุ๊กกินข้าวก่อนเราให้เรียกมา spoil ท่าให้ว่าแบบท่ามันเซ็กซี่ขนาดไหน
เอามาแล้วเหรอคนเข้ามาดูเยอะเหรอนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ช่วงนี้
เราไม่ใครอยากเห็น
โดนปิดกั้นอยู่
ใครอยากเห็น
เปิดเพลงเลยไหมให้ลิขสิทธิ์เข้าเลย
โอ้ยพอละ
ฮะ
สวัสดีครับ ไหนใครมาเต้
อันนี้ซ่อนหุ่นเยอะเนี่ยนี่หุ่นซ่อนหุ่น
เฮ้ยไม่มีหรอกไม่มีมีแต่ขี้โม้
แล้วซุ่มหุ่นก็เลยอันนี้ก็เลยแบบไม่ได้แล้วเพราะว่าเราต้องไป้
อันนี ไม่มีอย่าไปเชื่ออาร์ตนะครับฟุ้มไม่มีอะไรเลยฟุ้มเห็นอย่างเงี้ยแห้งๆหมดเลยนะครับเนี่ยไม่มีกล้ามไม่มีอะไรเลยไม่เอา ไม่มีอะไร
ดังปึงน้องชายวันนี้เข้าฟินคลับของบอสบิ๊กใช่ครับวันนี้มีโชว์เสียวของพี่ฟุ๊กกับน้อง
ถ้าใครอยากรู้ว่าฟุกกับเว็บจะทำอะไรวันนี้ก็ต้องเข้ากลุ่มปิดกันนะครับผมในวันนี้
บอกเลยว่าโอ๊ยอัน รู้ว่านี่เห็นแล้วก็โอ๊ยสูๆเด้อ
บอกว่าจบทำสู
มาว่าจะทำสูอ๋อ ทีนี้ก็เลยบอกก็เลยใครวะนราพรสรุป
สวัสดีมัมฝนครับผ
เพื่อนก็เลย
มสวัสดีครับสวัสดีน้องหมิวนะคร
นี่ สัวัสดีน้องหมิวหิวไก่ด้วยนะครับผม
บ น้องหมิวเหนียวไก่
น้องหมิวหิวไก่
หิวไก่เหรอ
น้องหมิวหิวกุ้งน้องหมิวกินกุ้งพี่อาร์ไปจนหมดเลยพี่อาร์ไม่ได้กินกุ้งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีมัมอ้อยสวัสดีมัมอ้อยนะครับ
สวัสดี อ้อยครับผมสวัสดีครับ
มาเซ็ตปากเปล่าเลยป่ะ
เอาเส้นไหน
เลย
เอา
5 6 7
5
6 7 8
เอาอันเนี้ยขึ้นอันแรก
อาร์ช
อันนี้ขึ้นอันแรกอันนี้อันที่สอง
ป๊อป อย่ารีบดิ
อันแรกอันนี้อันที่สอง
แอด
อันนี้ไม่ต้องเอาเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพ
ปุ๊บ ตึงตึงตึงตะ
อันนี้ไม่ต้องเอาไปลง
ปุ๊บ
story ดีกว่า
ฮอปฮอป
นี่แหละครับอันนี้ก็น้ำจิ้มนะครับ พี่ฟุกชอบกินแกงเห็ดใช่ครับผมไม่เกินจริงครับน้องหมิวครับผมพี่ฟุกชอบกินแกงเห็ดมาก
ไล่เจนนี่หน่อยว่าสัน ไล่เจนนี่ได้ไง
เต้นไม่เป็นยังไม่ได้แกะเลย
อีกโพสหนึ่งก็
ไม่ได้แกะ
Let's do it. Like this.
อย่างนี้ได้ไหม คิดถึงน้องฟุกจังเลย
เดี๋ยวทั้งคู่อะไรครับ
คิดถึงเหมือนกันครับผมคิดถึงมัมครับ
คิดถึงมัมนะครับ 5 6 7 8 5 6 7 8 and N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  คุม เย้เย้เย้ เย้เย้เย้
ใช่ลง story
เย้ เย้
เป็นเพลงเดิมก็ได้จะเป็นเพลงไหนก็ได้สมมติเดียวกัน
อัพ
ดึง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  เย็นตื่น พี่ฟุกอยากให้ได้แกงนะ
มิวรู้อยู่น้องมิวไปแอบขโมยกินเห็ดพี่
แกงอะไร น้องหมิวจะมาแกงพี่ฟุกอะไรพี่ฟุกไม่มีอะไรให้แกงถ้าแกงเห็ดอะได้อยู่
ไหม แก อะไรอ่ะ
ก็เลยบอกว่าเราไม่บอกว่าอย่าให้ได้แกงนะก็เลยว่า
วะ เออ
เอา มีคนว่าน้ำเบลแตกว่าละน้องอาไปเตะน้ำเบลเมื่อกี้น้ำเบลแตก
โอ้ยห่วงเท้าน้องก่อนเนี่ย ต้องถามเท้าน้องสิ
อดไปขวัญเลยโอ้ยมาวันหลังมานะครับมาเจอกันนะครับผมคิดถึงมันมานะครับ
หัวแบบฉีก
เมื่อกี้นี้ spoil ท่า เมื่อกี้ spoil ท่าเต้นกับน้องอาร์ไปแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูแล้วว่าเป็นเพลงอะไร ตอนแรกเมื่อวานที่จะถ่ายคลิปนะครับผมแต่ว่าน้องอาร์ตบอกว่าขอฟิตหุ่นก่อน
ช่วยดิช่วยเลยนะ
มันบ่ได้ไงเขา
มัมบอกว่าอดไปขวัญเลยท่าน อดไปขอนแก่นเลย
ฮะ กดไปขอเลย
หนูชอบกินเห็ดครับพี่
หน่อยเลย ลงอีกคน
หนูไม่ชอบกินแกงเห็ดครับพี่หนูชอบกุ้งไง อยู่ต้องอยู่กินกุ้งพี่อาร์ตไง
ชอบกินจุ้ง
เห็นจุ้งไง
จะเก็บไว้สักวัน
หล่อแบบนี้ไปสมัครเป็นบาร์โฮสอีกตำแหน่งเลยจ้า
อะไรนะ
ไม่สู้หนุ่มบาร์โฮสเลยครับผมว่าหนุ่มบาร์โฮสมีแต่คนหล่อๆครับผมหนุ่มบาร์โฮสมีแต่แบบโหแบบหุ่นดีๆหล่อๆหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลย
พ่อสนิทก่อนเนาะ
อะไรครับผม
ของเราแค่นี้ก่อนเลย
เอาของไอทีมแดนโตเกียวก็ไว้เท่านี้ก่อนนะ
จริงๆบอก
เมื่อกี้เท้าโดนนึกว่ามือ คิดถึงที่สุดหรอครับคิดถึงมัมฝนเหมือนกันครับผมคิดถึงมัมฝนมากๆเลยครับเดี๋ยววันที่น้องอาร์ตไปเนี่ยไปอังกฤษใช่ไหม ฝากความคิดถึงไปหามัมฝนเลย
ได้เลย
ฝากคิดถึงกับพี่แม็กกับน้องอาร์ตไปหามัมฝนอยู่อังกฤษเลยครับ ตาอาร์ตทำไมอะไรนะตาอาร์ตทำอะไรอ๋อเต้าอาร์ตทำอะไรก็น่ารักก็บอกเต้าอาร์ตทำอะไรก็น่ารักไปหมด แต่ตัวเองลีลาไม่ลงมากินเองค่ะรู้ว่าบอกอาร์ตว่าไม่ลีลาไม่กินเห็ดเองเห็ดว่าสั่น
แล้วก็
ตรงนี้ต้องเล่นท่าไหนวะแม็กที่เล่น
ไหน ตรงนี้เหรอ
กูจะเปิดไปถึงห้อง
อ๋อหัวไหล่อ่ะหัวไหล่ต้องหัวไหล่จำไม่ได้ว่าต้องเล่น
แต่เมื่อกี้เล่น แต่ตอนนี้หลังแขนอย่างเดียวเนี่ย
อ้าวมันไม่
อ๋อนี่
อ้าวบอล
หัวไหล่เหรอ ไม่ใช่หลังแขนเหรอ
อ้าวบอล
ไม่รู้อ่ะหรือเปล่าพี่ไม่รู้ว่าเพราะไม่เคยเล่นหัวไหล่เลยอ่ะพี่ลุยจับพื้นมันก็เลยได้หัวไหล่
อันนี้หลังแขนนะ นี่เทรนเนอร์มาเลยเทรนเนอร์นี่ยังไงเฮ้ยเทรนเนอร์นี่พูดสิ
เช่นเลยครับผมพี่น้อง
วันนี้เป็นเทรนเนอร์
เทรนเนอร์
พี่ตามมาแล้วครับ
กุจีใส่เสื้อกุจีได้เลยนะ
วายวายนี่ spoil นี่
ว้า บิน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 ไล่บิน
แต่ไม่ได้ออกมาหลายมือแล้วค่ะพี่น้องมาคืนนี้ตากว่าตาสิออก
ว่าหลายมืออย่างสองมือหนึ่ง
บอกว่ามันใช่แค่วันเดียวแต่ว่ามันนี่ไปแล้วคือตั้งใจจะทำแล้วไง
มือเดียว พี่กีตาร์แกแบบว่าขยันขยอโฟมากเลยครับแบบว่าซ้อมเสร็จคือพี่กีตาร์แกบอกว่าตี 5ซ้อมเสร็จตี 5เมื่อคืนนี้ก็พี่กีตาร์ก็บอกว่า ฟุกอย่าเพิ่งไปนอนมาแล้วมาฟิตเนสต่อก่อนอะไรเงี้ย
มือนี้กับครูไม่ได้กลับบ้านนะคะคือเราจะเต้นมาแล้วเขากลับมาคือเขาต้อง พี่ต้องได้เรียนเอีย
พี่กีตาร์แกแบบว่าอยากเล่นให้มันเจ็บพี่กีตาร์
แต่อยากเรียนให้มันเจ็บก็เนี่ยเพราะตาเรียนเจ็บเราไม่นอนเราแบบสมมติตาหุ่นตากลับมาโอเคดีไม่นอนตาซีซักหนาแม่ในบ้านหักตัดสินหมด
นี่มาโล่แท้
ตาซีซักหนาทุกคนอยู่นี่เลยเห็นเป็นที่รักของตาไปหมดเลยรู้สึกเลย
วันนี้ไล่กี่ทุ่มคะวันนี้น่าจะเขาไล่แล้วหรือเปล่า
น่าจะเริ่มไลฟ์เร็วอยู่
น่าใช่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาแบบผับอะไรอย่างเงี้ยแหละ
น่าจะ 3 ทุ่ม ผมคิดว่าน่าจะ3 ทุ่มครับ
2 ทุ่มก็เริ่ม
1 ทุ่มใช่ไหมครับ1 ทุ่มกลุ่มปิดใช่ไหมครับมัน
อ๋อ เอาเวลาปกติเราปิดน้องงานอ่ะ แค่เลยถ้าปากปูนดีพี่ลีลาเอา
น้องหมิวสวยมากอ๋อ คอมเมนต์มันมากน้องหมิวสวยมาก
ในปะอ่านน้องฟุกกับพี่อาร์ตหล่อมีเสน่ห์ทั้งคู่จ้าขอบคุณครับ แล้วก็
โอ้ย
เพียงดอกหญ้าในป่าปูนจริงที่สุดครับ
อันนี้คือ
เดี๋ยวผมก็ไปให้กินใหม่เด้อ
อันนี้คือความอ้อยอันนี้คือความอ้อย
มัมอ้อยมัมอ้อย
มัมออยออย
แต่ก่อนแห่งเอ่ยมัมอ้อยขอบคุณนะครับพี่ดอกหญ้าในป่า นี่เหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีจ้า
นันหนูนันหนูนันหนู
นาโน พี่ฟูกินอะไรอีกแล้ว
กินข้าวดีไหม
พี่กี้หล่อมากเออ
ขนาดเวลา
เนี่ย
น้องมิวสวยมาก
โรไม่กินหรอกนะโรกินแต่เยลลี่
อีอีคูคูผา
ไอ้ของมาสองของมาใช่ไหม
ซีนนั้นนี่ใคร
ด้วยกันเกินเหลือเกิน
สวัสดีพี่มอสนะครับผม
สวัสดีพี่มอนนะครับ
ตากล้องที่ถ่ายรูปดีที่สุดในชีวิตวันขอบคุณสวัสดีครับผม
เออถ่ายรูปสวยจริงจริง
จริง
เสกมนุษย์เดินดินให้กลายเป็นเทวดาได้
สองสอง